วัดดงหนองตาล เอ้ยเอาโฮมเนี่ยไปยังหันเฮาบ่เอาโฮม บ่ฮ้อนแดดติ บ่มีมือจับไหมอยากจับ จะจับไว้ขอจับบาทเนี่ยจับค่ะอย่าเอามือไปทางนั้นมันถึกหน้ากล้อง จับคือเขาจับ คุณมาเอาท้ายไปตรงนี้
โอ้
เอออย่าเฮ็ดดินเอออย่าเฮ็ดดินนะเออเดียว
กดไว้แล้วบ่
เพิ่นให้ไปพักผ่อน
อ๋อ
เพิ่นเมื่อยเพิ่นให้อันอีกองค์หนึ่งมาแทน
อ๋อที่นั่งเนี่ยค่ะ
เอออันอีกองค์รองเพิ่น องค์รอง
โอ้ยมองหันนี่ก็เป็นแต่เย็นแท้ข้างในน่ะ
เข้าไปไหว้เพิ่นเขาจะเข้าไปไหว้ใน
วัดดงหนองตาลอ้าวคือมันเป็นย่อยๆของข่อยจังซี่
ก็คือว่าไปเอามันได้มาแล้วว่าตรงหยังบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ท่านเดี๋ยวสิเฮ็ดเหียมือแล้ว
ไปล่ะ
บ่ โอ้ยอย่ามาทายเอาข่อยเด้อ
ถ่ายดอกบักลายอยู่เฮียงก็หลายแฮง
ได้แล้วรูปนึงแล้ว
<coughs> เอาไปไว้ทางในพร้อมบ่แม่นติยายนี่ ไปไว้ทางในพร้อมแม่นบ่
ดอกไม้เฮา สองอันนี่บ่ไหว้นี่ก็แล้วดอกอธิษฐานเอา
บ่
เจ้าเอาสักอันชมมันมีหมอง
เราไหว้กันนี่ก็พอแล้วคนเดียว ทุกคนคนไม่หมองปักเทียนบ่ โอ้ย โอ้ยมือเดียวพี่น้องอย่าวิ่นเด้อ ไหว้ปู่อยู่วัดหนองบงดงหนองตาล มาจากวัดอาจารย์เล่น เลยไปทั่วทิพย์
คุณน่ะเทียนไปจุดคุณน่ะ
โอ้ยตายมือเดียว โอ้ยไฟไหม้มือหมด เว้ย ค่ะอันนี้ โอ้ยล่มแท้ จุดได้ปะเนาะ ไปเข้าไปคนก็ยังออกมาน้ำตก <laughs> คนสมบูรณ์ บ่แม่นคนอ้วนเด้อ มาหลอดบวงน้ำเขา ความทุกข์ความโศกไว้ข้างหลัง ความลำความรวยมาแน่เด้อ มาเด็กก็มาหลดมาเลย เออ ลวงเบื้อเบื้อเลย เขาก็สิบ่ไปลงผุดไปลงทั้งผุนบ่เอาลงบ่ได้เขาก็บ่เข้านี่ <laughs> เข้านี่
โอ้เขาผิดทาง
เออไปไป เขาจังค่อยอ้อมไปพุ่นไปเอาอ้อมไปพุ่นเอาอ้อมมาลงไหม เขาผิดทางโอ้เบิ่งดิบ่ดิ
เข้าไปทางนี้ก่อน
บ่เดี๋ยวเขาจังอ้อมไปพุ่น เออมาพี่ก่อนนี่อยากเขาจังอ้อมไปพุ่น โอ้ยแม่ เออ ใบอยู่ข้างในพุ่นติ๊กถือไหมกูน้ำได้ ติ๊กถือมาให้จักใบนะ เดี๋ยวเอามาให้ยายาน้ำใบนึง ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนโอ้ยพัดลมเพิ่นเอาไว้สูงโพด กายวาจาจิตตังอหังวันทาเจ้าปู่เกศแก้ว นะ กับมหาราชานาคาธิบดีวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทามิเจ้ายะ พระองค์ดา นาคี วิสุทธิเทวีปูเชมิ นะโมพุทธายะนะชาลิติ อภิยะมะไข นาคังปูเชมิ ข้าพเจ้านางทองใจชา ขอกราบสักการะ พญานาค สักการะ พญาเกศแก้ว นาคราชเจ้าย่าละอองดาวนาคาธิบดีสีเหลือง ข้าพเจ้าขอที่ส่งกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้ ขอท่านได้โปรด เสด็จลงมารับเครื่องสักการะบูชาครั้ง นี้ขอส่วนบุญกุศลที่ข้าพเจ้า บูชาและข้าพเจ้าขอ เมื่อท่านได้รับแล้วได้โปรด อำนวยพรให้ข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า การงานที่ดีอย่าเพิ่งประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยอุดมโชค ขอ สาธุ